วันนี้ได้มีโอกาสมาให้พุทธพจนะกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นพุทธพจนะที่เกี่ยวกับการดับทุกข์ในชีวิตประจำวันนี้อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือพระองค์ให้ตั้งจิตไว้อยู่กับปัจจุบันปัจจุบันที่ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตตาสติเวลาเรามีความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนั่นแสดงว่าจิตเราเนี่ยส่งออกไปหาอารมณ์นั้นแล้วจิตเราไม่ได้ตั้งอยู่กับกายของเราคือกายยคตาสติสติคือการละลึกได้ละลึกได้กลับมาที่กายความทุกข์ก็จะดับไปถ้าเราไม่ตั้งจิตอยู่กับกายพระองค์ก็ตรัสว่าตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขย,กยักขยงหูจะฉุดเอาพิสษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขย,กยักขยงจมูกจะฉุดเอาพิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงลิ้นกายใจก็เช่นเดียวกัน ใจจะฉุดเอาภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าพอใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะขยงเราจึงรู้สึกมีความทุกข์มีความสุขเพราะเราปล่อยจิตให้ไหลไปกับอารมณ์ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายยตาสติพระองค์จึงบอกว่ากายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักอย่างดีของจิตให้เธอเอาจิตมาตั้งไว้กับกาย การเอาจิตมาตั้งไว้กับกายนั้นทำอย่างไรได้บ้างคือการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราที่เรียกว่าอาณาปานสติหรือการเอาจิตมารู้อยู่กับการเคลื่อนไหวรีบทของกายที่พระองค์ตรัสว่าการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู่แขนเหยียดแขนการหยิบบาดจีวรสังคติ การดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการพูดการนิ่งการหลับการตื่นทุกการเคลื่อนไหวรีบทนั้นมีความรู้ตัวรอบข้อปดนี่เรียกว่าเป็นกายคตาสติอันเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะหรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติด้วยจิตอธิษฐานการงานเป็นอนุสติที่ตรัสไว้กับพระอนุนว่าให้เธอเนี่ย มีใจรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันะจิตอธิษฐานการงานสามอย่างนี้ล้วนเป็นกายคตาสติทั้งสิ้นจิตที่รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกพระองค์บอกว่าลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปัชญะ มีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แค่เราเอาจิตมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกพระองค์บอกว่าเธอนั้นกำลังเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเธอกำลังตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเธอกำลังเพียรเผาพิเลสเธอกำลังมีสติสัมปชัญญะที่ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นแค่เรารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้ขณะนั้น เราเพียรเผาคิเลสเราปฏิบัติตามโอวาททำตามคำสอนของพระศาสดาแล้วอย่างที่พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าบอกถ้าภิกษุจเจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพ่งลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมาลัดแค่นี้เวลาสั้นๆแค่นี้พระองค์บอกว่าเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบินธบาทของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่าจะปวยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทําให้มากซึ่งอาณาปานสตินั้นเล่ายิ่งทํามากยิ่งดีขนาดแค่ชั่วเวลาเพียงลัดนิ้วมือเดียวพระองค์ก็เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌานแล้วทําตามคําสอนของพระศาสดาแล้วทําตามโอวาทแล้วนะการเจริญอาณาปานสติ เป็นมรรควิธีที่แม้พระอรันตสามมาสัมพุทธเจ้าเองพระสมณโคดมพระตถาคตของเราก็ยังใช้พระองค์ตรัสว่าเมื่อครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่เราก็อยู่ด้วยวิหาธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออาณาปานสติสมาธิกายของเราก็ไม่ลำบากตาของเราก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานบอกพิสูจน์ทั้งหลายถ้าหากเธอต้องการให้ตาไม่ลำบากกายไม่ลำบากและจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซอานาปานาสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นพู้เจ้าเนี่ยสันเสริญอาณาปานสติค่อนข้างมากสันเสริญกายยคตาสติและตัดว่ากายยคตาสตินี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิตที่ปรองเปรียบว่าเตาหดออยะไว้ในกระดองชันใดภิกษุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคือลมการภาวนาฉันนั้นมานคือความตายมานผู้มีบาปจะทําอันตรายเธอไม่ได้เราต้องการเอาชนะความตายให้เราตั้งจิตอยู่กับกายของเรา ยาทรงจิตออกไปหาอารมณ์ต่างๆการทรงจิตออกไปหาอารมณ์ต่างๆนั้นเรียกว่าเราไม่สำรวมอินทรีย์ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาทคำสุดท้ายที่พระองค์ตัดไว้ก่อนปรรนิพานก็คืออย่าประมาทเพราะฉะนั้นอะไรเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความไม่ประมาทพระตถาพโคดบอกว่าสำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท นะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจการเอาจิตมาตั้งไว้อยู่กับกายก็เรียกว่าเราสำรวมอินทรีย์แล้วถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์จิตย่อมเกลือกล้วในรูปอันเป็นวิสัยอันจะพึงรู้แจ้งได้ด้วยจักสุเมื่อจิตเข้าไปเกลือกล้วแล้วปราโมทย่อมไม่มีเมื่อปราโมทไม่มีปิติก็ไม่มีเมื่อปิติไม่มีสุขก็ไม่มีเมื่อสุขไม่มีจิตก็ไม่ตั้งมัน่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นทำทั้งหลายย่อมไม่ปรากฏเมื่อทำทั้งหลายไม่ปรากฏพิกษุนั้นย่อมถึงซึ่งการนับว่าเป็นผู้อยู่ด้วยความประมาทโดยแท้ให้เราจับประเด็นให้เข้าใจว่าประมาทคืออะไรประมาทคือการส่งจิตออกนอกไม่สำรวมจิตอยู่กับกายของเราถ้าเราสำรวมจิตอยู่กับกายของเราแล้วไม่ว่าอารมณ์อะไรก็เข้ามากระทบจิตใจของเราไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าขณะที่เราสำรวมจิตอยู่กับกายเรียกว่าเธอนั้นนำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้วและเธอนั้นกำลังได้ซึ่งอมตะธรรมที่พระองค์ตรัสว่าผู้ใดบริโภคกายยัคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมผู้ใดซ่องเสพให้มากซึ่งกายยัคตาสติผู้นั้นชื่อว่าส่องเสพอมตะธรรม กายยตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมแล้วถ้าโยมลืมกายยตาสติโยมก็ลืมอมตะธรรมเหมือนกันกายยตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วถ้าโยมเบื่อในการตั้งจิตอยู่กับกายนั่นก็แสดงว่าโยมเบื่ออมตะเหมือนกันอมตะคือความไม่ตายอมตะคือวิมุต อมตะคือนิพพานเป็นชื่อแทนวิมุตติหรือนิพพานชื่อแทนวิมุตต์หรือนิพพานมีหลายชื่อนิโรธก็เป็นชื่อแทนนิพพานอสังคตธรรมคือธรรมที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งได้ก็เป็นชื่อแทนนิพพานอมตะคือความไม่ตายก็เป็นชื่อแทนนิพพานวิมุตต์ก็เป็นชื่อแทนนิพพานอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการธรรมะที่เข้าถึงความไม่ตาย เอาชนะความตายได้ก็ให้ตั้งไว้ซึ่งกายยคตาสติพระองค์ยังเปรียบกายยคตาสติด้วยหม้อน้ำมันบอกมีเมืองเมืองหนึ่งมีหญิงงามมาขับร้องฟ้อนรำอยู่ข่าวนี้ก็แพร่สะพัดออกไปชายหนุ่มทั้งหลายก็มีความต้องการดูด้วยหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำก็เดินทางมาดูกัน มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งรักสุขเกลียดทุกข์อยากเป็นอยู่ไม่อยากตายก็เดินทางมาดูด้วยพระองค์บอกว่าให้ชายหนุ่มคนนี้ถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปลี่ยมปากหม้อเดินมาด้วยเดินถือมาด้วยขณะเดียวกันก็มีชายอีกคนหนึ่งถือดาบันคมกริบมาข้างหลังเหมือนกันและบอกว่าถ้าชายหนุ่มคนนี้ที่ถือหม้อน้ำมันที่เดินถือมานี้ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เขาเจะเอามีดดาบเนี่ยฟันคอให้ขาดพระองค์จึงถามสาวกว่าชายคนที่ถือมอน้ำมันนี้ขณะที่เดินมาจะสนใจหญิงงามที่กำลังขับร้องฟ้อนรำหรือสนใจหมอน้ำมันที่ตนเองถืออยู่สาวกก็ตอบว่าต้องสนใจมอน้ำมันแน่นอนเพราะถ้าทำหกแม้เพียงหนึ่งหยดคอจะขาดออกจากปาตายแน่นอน พระองค์จึงบอกว่าฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์เปรียบหม้อน้ำมันด้วยกายยคตาสติเธอต้องเอาจิตตั้งไว้อยู่กับกายจิตหลุดจากกายนั่นคือตายแล้วความตายจะเข้ามาเยือนเธอทันทีดูแล้วพระตถาคตให้ความสำคัญของการตั้งจิตไว้ในกายสูงมากไม่ว่าพระสูตรใดก็จะเน้นลงที่กายยคตาสติ การตั้งจิตอยู่กับกายถ้าเราทำงานก็ให้รู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้านขับรถรู้ขับรถล้างถ้วยล้างจานรู้การล้างถ้วยล้างจานการเดินรู้เดินยืนรู้ยืนนั่งรู้นั่งนอนรู้นอนการที่เรามีความรู้ตัวอยู่อย่างนี้ในกายนั่นแหละเราจะเอาตัวรอดจากความตายได้เพราะอะไรเพราะเรากำลังละ ชาติคือการเกิดของจิตโดยให้จิตเนี่ยมาเกิดอยู่ในกายที่เดียวก่อนจริงๆชาติคือการเกิดต้องละทุกขณะจิตแต่นี้เป็นลำดับขั้นในการละขันทั้งห้าต้องละทั้งหมดจิตหรือวิญญาณขันจะวนไปในขันทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ หน้าที่ของเราคือเอาจิตวิญญาณหรือมโนใจอันเดียวกันมีสามชื่อนี่เอาวิญญาณขันหรือจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับกายแล้วให้ละนันทิคือความเพลินในสามขันที่เหลือนะจิตไปเกาะสัญญาความจำได้หมายรู้ไปเกาะสังขารความปรุงแต่งไปเกาะวิญญาณความไปเกาะเวทนาคือสุขทุกขเบกขา ให้ละให้ทิ้งให้ไหวที่สุดแล้วกลับมาตั้งจิตไว้ที่กายยคตาสติทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแค่นี้จะเป็นการฝึกให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะสติการระลึกได้กลับมาที่กายสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้สติเราจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของจิตจิตเคลื่อนออกจากกายออกไปรับรู้อารมณ์ใด เราจะรู้ตัวทันทีนั่นคือเรากำลังละการเกิดของจิตในอีกสามขันพระเจ้าบอกพระอนทน์ว่าอานนท์อะไรเป็นเหตุของชรลาและมรณนะพระอนทน์บอกว่าชาติคือการเกิดถามอานทน์ว่าอานนท์ถ้าชาติคือการเกิดไม่มีโดยประการทั้งปวงความแก่และความตายจะมีมาได้ไหม พระนุนบอกว่าไม่ได้เพราะเราไปดับที่เหตุแก้วใบนี้แตกได้เพราะว่ามันมีการเกิดมาแล้วถ้าไม่ต้องการให้แก้วแตกก็คืออย่ามีแก้วถ้ามีแก้วจะมีแก้วแตกแน่นอนถ้ามีคนจะมีคนตายมีสัตว์จะมีสัตว์ตายมีอะไรขึ้นมามีตัวตนขึ้นมาจะมีตัวตนแตกสลายมีตัวตนเสื่อมมีตัวตนแตกสลายพังหายไป มีจิตเกิดขึ้นมาเพื่อรับรู้อารมณ์ใดก็ตามก็จะมีจิตที่เสื่อมและเดินไปสู่ความแตกสลายเพราะฉะนั้นพระอัญญาโกนัญญาที่ท่านบรรลุธรมท่านก็เห็นสัจจะตรงที่ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดานี่ความรู้ของพระโสดาบันแค่นี้เองชัดเจนในอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ชัดเจนในการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตามถ้ามีการเกิดแล้วจะมีการดับแน่นอนและนี้ยังเป็นกฎแห่งสังขาธรรมคืออุป,ปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏระบบโลกของเราทั้งหมดเนี่ยมีการเกิดปรากฏสองวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏสามติตฐะอัญญาตังปัญญาติเมื่อมันตั้งอยู่มันมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิดนั่นเองนี่จึงเป็นประเด็นสำคัญและเป็นลาดับขั้นตอนในการละในการดับสาเหตุที่นำไปสู่ความแก่และความตายคือการเกิดดับการเกิดของจิตที่จิตเข้าไปเกิดในอารมณ์คือสัญญาสังขารเวทนา สามอารมณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วดับให้ไวที่สุดซึ่งก็จะไปสอดคล้องกับสมาธิภาวนาสี่ประเภทในประเภทที่สามพระตถาคตบอกว่าสัญญาเวทนามิตกเกิดขึ้นมาให้เธอละทิ้งให้ไวที่สุดในพระศา,าสดาชมไวเท่ากระพริบตาหรือเปรียบเหมือนบรุษดิดนิ้วบุูดดิดนิ้ว,ดดวทีเดียวอารมณ์นั้นต้องดับไป เพราะฉะนั้นโยมคิดอดีตมาปับ๊บดิดนิ้วทีเดียวหรือกระพริบตาเดียวต้องดับไปคิดปรุงแต่งไปในอนาคตกระพริบตาเดียวต้องดับไปเกิดความโกรธขึ้นมากระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความโกรธเอาไว้ดีใจขึ้นมากระพริบตาเดียวต้องดับไปอย่าเลี้ยงความดีใจไว้ทรงอุเบกขา,าไว้หรือทรงจิตให้อยู่กับกายขันคือรูปประขันกายของเราเป็นฐานที่ตั้งของการละลึกได้ เอาจิตละลึกได้กลับมาที่กายอย่าให้จิตนั้นเพลินไปกับอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตรหรือว่าสุขทุกข์ให้ตั้งจิตอยู่กับกายให้มากการตั้งจิตอยู่กับกายให้มากเป็นเหตุให้เราละความเพลินหรือละการเกิดของจิตในอารมณ์ต่างๆได้เกือบทั้งหมดเหลือการเกิดหน้าที่เดียวก็คือในกายนี้ หรือความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาความนิ่งความว่างความเฉยเฉยและตรงนี้คือจุดที่เราจะละครั้งสุดท้ายเมื่อครั้งสุดท้ายนั้นกายแตกสลายกายแตกทำลายไปจิตเราพระองค์บอกว่าไม่ให้ไปเกาะกับอะไรทั้งสิน้นจิตเมื่อไม่มีกายเกาะ จะไปเกาะอ,อารมณ์อื่นเราก็ทิ้งมาจนชำนาญทั้งชีวิตแล้วเมื่อจิตนะที่เกาะกับกายอยู่แล้วกายแตกสลายทําลายไปจิตก็หาที่ตั้งอาศัยหาที่เกาะไม่ได้พระองค์จึงบอกว่าจิตจะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้ไม่มีอารมณ์ให้จิตปรุงแต่งขึ้นมาเพราะเรามีกำลังของสติปัญญามากพอ เร็วพอไวพอที่จะทิ้งอารมณ์อนนั้นอย่างรวดเร็วดับการเกิดอย่างรวดเร็วพระองค์จึงชมผู้ที่ดับการเกิดได้รวดเร็วดูกระพริบตาว่าเธอนั้นมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศที่พรองรัดว่าภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิสุจนินั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนส่วนอุเบคายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเพราะฉะนั้นหน้าที่โยมในการภาวนาก็คือละความเพลินหรือละนันทินันทิแปลว่าความเพลินให้เร็วให้ไวจิตกำลังเพลินไปกับอารมณ์ นึกถึงกายทันทีเอาจิตกลับมาอยู่ที่กายเอาจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเอาจิตกลับมาอยู่ที่การทำงานในปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นพุทธวจนะที่อาตมาได้บอกญาติโยมมาตั้งแต่แรกจนกระทั่งเวลานี้มีแต่พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับกายยากตาสติทั้งสิน้น จะเห็นว่ามีหลายพสูตรมากและยังมีอีกหลายพสูตรที่เกี่ยวกับกายคตตาสตินั่นคือพระเจ้าให้น้ำหนักเน้นลงไปที่การเอาจิตตั้งอยู่กับกายมากและสันเสริญไม่มากด้วยพระองค์เปรียบอุปมาอีกหลายอย่างเปรียบอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิดมาผูกด,ด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับปลิงจับมาแล้วก็เอามาผูกไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลักพอปล่อยไปปับ๊บไอสัตว์ทั้งหกชนิดก็จะยื้ยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตนจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศงูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าลิงก็จะไปป่า นั้นเมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็หมดแรงมันก็มานั่งเจา้านอนเจา้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักพระองค์จึงบอกว่าชั้นใดก็ฉันนั้นถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกายกายนี้จึงเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักในที่สุดจิตของเธอก็จะมาสงบอยู่ที่กายยคตาสตินี้นั่นก็คือการสำรวมอินสีนั่นเองสำรวมใจ ให้ตั้งไว้อยู่กับกายของเรากายนี้อาศัยเป็นเพียงเครื่องอาศัยระลึกเท่านั้นเมื่อเราตั้งจิตอยู่กับกายโดยปกติจิตจะไม่อยู่นิ่งจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลานี่พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ให้เห็นธรรมชาติของจิตว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน จิตที่ตั้งไว้อยู่กับกายในที่สุดแล้วตั้งได้ตลอดไหมไม่ตลอดมันจะแสดงอาการธรรมชาติของมันคือดับจากกายไปเมื่อดับจากกายไปปั๊บเนี่ยจิตดวงใหม่ก็เกิดในอารมณ์ใหม่ผู้หลงจะเข้าไปยึดอารมณ์ใหม่ไหมที่จิตเข้าไปรับรู้ถ้าผู้ที่ยังมีอวิชชาไม่ตั้งจิตไว้ในกายก็จะไหลไปตามอารมณ์ ที่จิตดวงใหม่ไปรับรู้จึงมีการมาการไปของจิตจากจิตที่ตั้งอยู่กับกายจึงมีเหมือนกับการรู้สึกว่าจิตเนี่ยเคลื่อนมาไปไปสู่อารมณ์ต่างๆเพลินไปสักพักหนึ่งดึงจิตกลับมาที่กายก็มีการกลับมาตั้งอยู่สักพักมีการเคลื่อนไปหาอารมณ์นี่โปรองเรียกว่าก,การมาการไปการมาไปมีได้เพราะอะไร เพราะมีตัณหาคือความอยากหรือพระองค์เรียกว่านาะติคือความน้อมไปพระองค์จึงตรัสว่านาะติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าความน้อมไปไม่มีการมาการไปก็จะไม่มีถ้าจิตไม่น้อมไปสู่อารมณ์ไม่ไปอยากได้อารมณ์นั้นๆจิตจะไม่มีการมาการไปอาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติถ้าการมาการไปไม่มี การเคลื่อนและการเกิดขึ้นก็ไม่มีเคลื่อนคือตายการตายและการเกิดจะไม่มีจุติกับอุปาตะจุติกับอุบัตตายและเกิดจะไม่มีถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่าอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกทำยังไงจะให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับที่ที่เดียวนี้ โดยไม่ให้มีการมาการไปนั่นก็คือการมีสติและอารมณ์ให้ไวที่สุดแล้วตั้งจิตไว้อยู่กับกายแล้วทำอย่างไรจิตจึงจะหลุดพ้นจากอสวะทั้งหลายได้พระองค์บอกว่าเมื่อตั้งจิตอยู่กับกายแล้วให้เธออาศัยวิเวกวิเวกภายในจิตคือจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่กับกายอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะความจางคลายไป อาศัยนิโรธความดับจิตเกิดดับตลอดเวลาให้มีสติให้ทันขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายแล้วจางคลายแล้วนิโรธคือดับไปน้อมไปเพื่อโวสักคะอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อโวสักคะคือการสละลงคือการปล่อยวางในจังหวะที่จิตแสดงสัจจะ ความจริงของมันคือการจางคลายและดับไปนั้นให้เราสังเกตให้ทันไวให้ทันมีสติให้ทันขณะที่มันดับไปก่อนที่จิตดวงใหม่จะเกิดขึ้นให้เธอปล่อยวางเลยได้ไหมคือโวสักคะปล่อยวางไม่อยากได้จิตไม่อยากได้วิญญาณขันไม่อยากรู้วิญญาณดวงใหม่ไม่อยากยึดถือวิญญาณดวงใหม่ต่อไป ไม่อยากมีผู้รู้ต่อไปนั่นก็คือเราไม่ยึดวิญญาณน,นั่นเองเราไม่อยากได้วิญญาณมาเป็นตัวเราของเราพระองค์บอกว่าก็จะหลุดพ้นจากอาสวะนั่นนี่คือที่พระองค์ได้อธิบายขั้นตอนจนกระทั่งหลุดพ้นเพราะอาศัยจังหวะนี้จึงดำรงอยู่เพราะนั้นแสดงถึงความมีอยู่ที่ไม่เกิดไม่ดับมีอยู่ ยิงยินดีร่าเริงด้วยดีเพราะไปยินดีร่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุง้งเมื่อไม่หวาดสะดุง้งย่อมปรินิพานเฉพาะต,ะตนนั่นเทียวเธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วการที่จะไปเกิดไปยึดอะไรเป็นการเกิดขึ้นมาสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วคือการประพฤติปฏิบัติความบริสุทธิ์ทางกายวาจาจิตจบแล้ว กิจที่ควรทําได้ทําสําเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทําเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกไม่มีกิจอะไรที่จะต้องทําอีกต่อไปแล้วถ้าเราละการเกิดของจิตได้นะจนกระทั่งไม่มีการมาไม่มีการไปและหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลายหลุดพ้นจากความยึดมั่นในขันทั้งห้าไม่ยึดถือขันทั้งห้าเป็นตัวเราของเรา นั่นตรงนี้ก็ให้พวกเราทั้งหลายฝึกตั้งจิตของเราไว้ในกายของเรานี่แหละไม่ต้องไปอาศัยอุปกรณ์อะไรเอาจิตตั้งอยู่กับกายเอาจิตตั้งไว้อยู่กับลมหายใจเอาจิตตั้งไว้อยู่กับการงานที่ทําในปัจจุบันนี่คือพุทธวจ,จนะที่ทําให้เราเนี่ยมีความสุขสงบในปัจจุบันแล้ว วุ่นวายกับเรื่องใดๆอารมณ์ใ,ใดๆก็ตามถ้าต้องการความสงบของจิตก็ดึงจิตกลับมารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้